อ่าตอนนี้เรามาอยู่ที่กรงเสือนะคะ ตัวใหญ่มากเลยสองตัว
เห็นไหมเนี่ยตัวใหญ่ด้วย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตัวใหญ่ด้วยเห็นไหม
น้องบีมจะกลัวไหม
เห็นไหมตัวใหญ่ด้วย
ไม่กลัวครับ เออเขาจะรอดท่อ
เสือโคร่งนะครับ
เขารอดท่อรอด ลอดท่อมา อะไรนั่นนั่นลุงบีมดูเสือลอดท่อเลยลูก รอดมาทำไมล่ะตัวก็ใหญ่
ตัวก็ใหญ่หางยังอยู่ข้างนอกตรงไก่
มีสองตัวนะ
อ๋อไอ้ตัวนั้นดุ
ตัวใหญ่มาก
อ๋อ
เดี๋ยวรอตรงประตู เนี่ยเดี๋ยววนดูนี้หน่อย ปวดหลัง
น่าจะเป็นเสื้อเขาวิ่งเลยเราต้องใช้กระถาง คุยกันดีๆไม่เป็น
เออเสีย
อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวหนูค่อยไป
ปากปากมันขาวมากดูลิ้น ลิ้นใสนะ
เนี่ยนี่ดูตัวนั้นประกบ
คืออยู่ข้างนอก
กบก็ไปดูหนีส่วน
ไม่ต้องรีบก็ได้ค่ะพี่ไม่เป็นไร
กบอยู่ส่วน
ทำไมตัวใหญ่จัง โอ้
เมนเมนเมนมานี่พาเสือร้องไห้
มอง
เนี่ยยืนตรงเนี้ย
ถ่ายรูป
นี่มายุ
เอาพอแล้วไปเถอะ
ไป
อาคณะทางแม่
ยัง
ไม่ต้องเอาอะไรหรอกอันนี้อ่ะ เอาคณะ
หน้ามาถ่ายรูป
เสียวอะไรเด็กอ่ะ ก็มือมันลอดเข้าไปได้เนี่ย
เออยิ้มเลย
โอ้โห ตรงนี้ชัดๆเลยเว้ย
พอเดี๋ยวเออแอคท่าหน่อย
ชัดๆเลยเว้ย
เกินไปหรือเปล่า
หันหน้าหาแม่
นี่หันหน้าไปทางกล้องนู้นเลย
ไม่ใช่กับน้องปินไม่ต้องกลัวอยู่กับน้องปิน
โอ้ไอ้นุ่มหัวหน้าดู ทะเลทะเล
เนี่ยตัวมันสะอาดเนี่ยมันเลีย
น้องปินมายืนตรงนี้กับน้องปินนะ ป้าไปยืนกับแม่ ปินเข้าใกล้ไม่ได้นะ เข้าใกล้เสือไม่ได้ มันอันตราย
โอ้ที่เราไปดูไอ้ส่วนสัมพันธ์ที่ว่าตัวพ่อมันนะตัวพ่อ
สำหรับคนที่ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือ สามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อติดตามน้องบีม และกดรูปกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่น้องบีมลงคลิปใหม่ อย่าลืมกดกันนะคะ
โดนด้วยนะแย่โดนด้วยนะ
อย่าไปแย่ปากเขานะกัดนิ้วนะ
กัดนะ
งับนิ้วเลยแหละ
ไม่เอา ไม่เอาอย่าแย่เข้าไปนิ้วเล็กๆอยู่
งับนิ้วเลย
อย่าให้มันแย่ไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้
ดูตัวขาวๆอะเต็มเลยลูกไปดูตัวขาวๆดิสวยป่ะ
โอ้โหเวลาลูกมันเด็กเวลามันมีลูกอ่ะ ออกทีเจ็ดแปดตัว
โอ้ยเดินดีๆลูก โอ้โห ลูกกระต่าย
เวลามันออกลูกทีไงเจ็ดแปดตัว
ก็ที่ไปที่สวนผึ้งอะไล่จับกระต่ายบีมอะ กลัวด้วย
หุย กระต่ายมีลูกน้อยด้วย
มี
ก็เนี่ยลูกกระต่ายทั้งนั้นแหละ
เนี่ยแสดงว่ามันออกมาข้างนอกเนี่ย
ตัวเล็กอะอยู่ในรูลูกกระต่าย
มันรู้ รอดขุดหลุมเนี่ย โอ้ยชอบดูไอ้นิ้วไปแย่ลูกมัน
อยู่ในรู
นั่นแหละลูกมันคอกเดียวนั่นเลยตั้งกี่ตัวสอง
เยอะแยะเลย
สามห้าเจ็ดแปดตัวเนี่ย เก้าตัวออกลูกจริงเยอะ เนี่ยมันขุดหลุมด้วยนะขุดหลุมเข้าไปอยู่ข้างใน แต่นานไงเขาเลี้ยงไง มันขุดรูไว้ขุดหลุมแล้วเข้าไปอยู่ข้างในไปออกลูก แต่นันไม่รู้อ่ะ ลูกมันเดินออกมาจากหลุมมันถึงจะรู้ว่าอ๋อมันออกลูก
กินผัก ไปน้องบีมขึ้นไปดูดิข้างบนมีตัวอะไรอีก
ไปขึ้นไปดูข้างบนมีอะไรอีกผมว่าเสือนะอยู่ข้างบน
ไปลูก ไป ไป เร็วไปดูอีกเร็วมีอีกเยอะเลย
ไป ไปสองคนขึ้นไปหายไปเลย
ไปเดี๋ยวตอนนี้ข้างล่างเราดูหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนต่อว่ามีสัตว์อะไรบ้าง ไปน้องบีม
หมีควาย
ตัวใหญ่ หมีควาย
เดี๋ยวน้องบีมาดูมาดูหมีควายนะครับ
ไปดูสิมีกี่ตัว มา
กลับบ้านไหมล่ะ กลับบ้านเลย อุ้มกลับบ้านเลย โอ้โหไอตัวนู้นอยู่ในกรง
น้องบีมเห็นป่ะนู้นน่ะ
ไม่ใช่กันลงมาแล้วเดี๋ยวกอดกันที่
จะไปทางนี้กัน
เขาข้ามเลยตอนรับ
หมี
แขน
ตะปบเลย
แขนออกมา เหลือแต่แขนออกมาข้างเดียว เจอยังนี้มานี่ เจอยัง เจอปะ
ไป
มีในกลุ่ม
ให้หมีให้หมี
นี่มาแล้วเขาเลี้ยงทั่วด้วย
หมีครับ
เออ
น้องบีมเห็นหมียัง พี่หมีหิวข้าวไหมถามดิ พี่หมีครับ พี่หมีหิวข้าวไหมอีกตัวนึงอยู่ไหน นอนเหรอ
อยู่เรียบร้อยวะ
นอนในกรง
ไอ้ตัวนี้อยู่ในกรง
อ้วน อ้วนอ้วน
อย่าไปโดนลวดนะ
อืมรถมีไฟฟ้านะ
พี่หมี
ได้ ขึ้นไปดูข้างบนที่มีอะไรอีก
มันไม่คิด
บีมบอกคุ้มเลยวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยอย่าเพิ่งหนี
เนี่ยเขาไปเดินอ้อมขึ้นมาเดินโชว์ดูดิ
เออขอถ่ายรูปหน่อยอย่าห่นี
นั่นแน
รู้นะฉลาด
ฉลาด โชว์โชว์เขาโชว์ เขาโชว์ให้ดู
ขึ้นไปใหม่เด้
เออแหละดูทำท่าดิอันนั้นนั่น
เออ โชว์ถ่ายทีไรนะเห็นก้นทุกทีหน้าไม่เห็น
เขาโชว์ดูดิมาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้ว
อ๋อโชว์อ่ะอันนั้นนะ
เอออย่างนี้ชัดหน่อย
โอ้นั่นนั่นนั่นตัวนี้ตัวนี้
อันนี้มา
โอ้ยตัวนี้มาแล้วมาแล้ววีมาดูตัวนี้โอ้โหยืนโชว์ด้วย
โชว์
โชว์ใหม่ดิ
มีมีหมีอีกดูดิ
ไปไหน
นี่เขาโชว์บีมเนี่ย อ่ะได้ ไหม
แน่แน่ขึ้นมา
เขาโชว์หนูเดี๋ยวนั่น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 อันนั้นนั่นนั่นนั่นเต้นเต้นเต้น
แน่
หมีเต้นน้องบีมดูหมีเต้น
<laughs> ไปจบแล้ว
พี่หมีเขาเต้นให้หนูดู
ย้อนกระทำเก่าขึ้นข้างบนนู้นดิ
น้องบีม บอกเพื่อนๆหน่อยน้องบีมดูอะไรอยู่ครับตอนนี้น้องบีมดูหมีครับ ไหมครับ หมีตัวใหญ่เลย
<laughs>
นะ
ติดใจ
หมีตัวใหญ่
เออโชว์แล้วโชว์แล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหโชว์โอ้โห โอ้โหโชว์ โชว์ <laughs> เออ
แกะกับแพะ แกะกับแพะอยู่ด้วยกันเลยนั่นนั่นนั่นลิงวิ่งไม่กลัวเลย กินไม่ได้กินไม่ได้ เขาจะกินกล้อง
แม่ แม่
อ่ะไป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 สิ กวางนะครับ กวางดาว ข้างบนมีตัวหนึ่งกระดิกหูอยู่
สำหรับคนที่ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือ สามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อติดตามน้องบีม และกดรูปกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่น้องบีมลงคลิปใหม่ อย่าลืมกดกันนะคะ